เอเอเป็นคนร่าเริง เป็นคนที่ชอบถาม
ที่ครูเห็นอะเอเอเป็นคนตลกมากเขาใช้คำว่ากวนได้เลย
จริงๆอ่ะเขาอายุเยอะกว่าคุณครูด้วยซ้ำเขาอายุแบบสามสิบกว่าแหละ
แล้วเอเอพอเขาได้ยินเขาก็จะเดินมาปุ๊บนิดนึงเวลาครับเอเอไม่ทำแบบนี้แน่นอนเอเอไม่เคยทำแบบนี้เอเอเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะคอยมาแบบ
เอเอน่าจะไม่ไม่ค่อยจำ <laughs> เขาขี้หลงขี้ลืมนิดนึง แต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของศิลปะมากกว่า
เอเอเนี่ยที่แบบว่าเขาจะพูดทุกอย่างเป็นตอเต่าหมดเลยอะไรเงี้ยเออแบบว่าครูตาทำอะไรอะไรเงี้ยมีตอเต่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยจะให้เขาพูดช้าๆแบบเอเอค่อยๆพูดให้ครูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่จับใจความให้ได้อะไร
หน้าจอสีดำปรากฏ โลโก้ ปกติ เอเอนั่งอยู่ข้างคุณครู
สวัสดีครับ ตรงที่ใจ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 กุ้งจับที่เองว่าเอเอจับตรงที่ตรงอายุจำจิบเต่าอังจิบปีตอบ
บรรยากาศภายในห้องเรียนศิลปะของมูลนิธิออทิสติกไทย มีถาดสีวางอยู่บนโต๊ะ เฟรมรูปภาพเรียงกันหลายชั้นอยู่กลางโต๊ะ ที่ผนังภายในห้องถูกแปะด้วยผลงานศิลปะไว้หลายสิบชิ้น เอเอหันมาหากล้องทำหน้าสงสัย รูปภาพของแขนหลากหลายสีถูกแปะอยู่บนผนัง
ก็ของน้องๆที่นี่ก็จะเป็นเหมือนระบบโรงเรียนปกติเลยก็คือจะมีตารางตายตัวนะครับว่าอย่างเช่นตอนเช้าเขาอาจจะอยู่สำนักงานก่อนแล้วเดี๋ยวครึ่งบ่ายเขาก็จะมาทำงานศิลปะกับเพื่อนๆอ่าครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยทุกๆบ่ายสามครึ่งเราก็จะมีชั่วโมงออกกำลังกาย
อ๋อ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งภายในห้องเรียนศิลปะกำลังปั้นดินน้ำมันแล้วนำไปแปะบนกระดาษ เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังวาดรูปโดยใช้พู่กัน
สอนกลุ่มเด็กพิเศษอะมันยาก แต่ว่าจริงๆแล้วง่ายมาก เพราะว่าอย่างพอเราสอนแบบเด็กที่เขาชอบวาดรูปอยู่แล้ว เขาก็จะเขาก็จะวาดรูป ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กปกติอะวาดรูปเพราะว่าถ้าฉันไม่วาดรูปฉันก็จะไม่ได้คะแนน ฉันก็จะไม่ได้เกรดสี่อะไรเงี้ยค่ะ มันมันมีเป้าหมายว่าเออถ้าฉันไม่ทำแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขาทำโดยโดยโดยที่เขาชอบอยู่แล้ว เขาถนัดอยู่แล้ว เพราะว่าที่เนี้ยเราคัดกรองโดยการที่อ่า พอเด็กที่เขาเข้ามาใหม่ๆอะค่ะเราจะให้เขาลองทุกอย่างเลยเป็นบาริสต้าชงกาแฟทำเบเกอรี่ทำสำนักงานลองพิมพ์เอกสารลองวาดรูปแล้วถ้าเขาถนัดอะไรอะเราถึงจะแยกหมวดหมู่วิชาชีพให้เขาไปฝึกเต็มที่พอเรามาเจอตรงเนี้ยที่ที่เขาแบบ วาดรูปเป็นศิลปะอยู่แล้วเขาคือเขาชอบอยู่แล้วมีทักษะอยู่แล้วมันก็เลยง่ายต่อการแบบเราสอนเหมือนอ่า อะไรที่เขาชอบอยู่แล้วค่ะโดยที่ไม่ต้องบังคับนะมันง่าย ก็เลยเลือก <laughs> เลือกที่จะสอนแบบนี้มากกว่าค่ะ
เราไม่รู้ว่าเด็กแต่ละคนน่ะมีพฤติกรรมยังไงคือเราก็ต้องมีการเตรียม เหมือนว่าก็ต้องไปอ่านมาบ้างว่าถ้าเด็กมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเราจะต้องสอนยังไงอะไรยังไงค่ะช่วงแรกๆก็ยากหน่อยเพราะว่าคือเราไม่รู้เลยว่าน้องคนเนี้ย จะต้องสอนยังไงเข้าหายังไงแต่ว่าเราดีหน่อยตรงที่เรามีคุณครูอีกท่านหนึ่งที่เขาอยู่มานานอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปรึกษาได้ด้วยว่าคนเนี้ยมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเราจะต้องสอนยังไงอะไรไงแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบปรับ ให้เข้ากับเขา
คุณครูกำลังตรวจภาพของเอเอ
ความยากน่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ของเด็กมากกว่าครับเพราะว่าน้องๆออทิสติกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์เป็นหลัก อ่าเพราะว่าเด็กพวกเนี้ยเขาจะค่อนข้าง ตรงตามทุกอย่างที่เขาคิดไว้แล้วเป๊ะๆเลยอย่างเช่น สิบเอ็ดโมงฉันจะต้องทำอย่างนี้แต่อยู่ดีๆมีการมาขัดจังหวะฉันกระทันหันปุ๊บเด็กเขาจะช็อกจะช็อตเลยว่าแบบว่าอ้าวทำไมล่ะปรับตัวไม่ทันอะไรอย่างนี้อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ครูต้องรับมือให้ได้ครับ
เรื่องของตารางเรื่องของเวลาอย่างเด็กที่มาเรียนแบบ หลายๆคนเลย จะกังวลเรื่องเวลามากถึงเวลานี้ฉันต้องกินข้าวถึงเวลานี้ฉันต้องเลิกเรียนไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอย่างเช่นเขาวาดวงกลมอยู่ใช่ป่ะคะระบายอยู่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วทีเนี้ยครูก็นั่งทำงานอยู่ เราก็บอกว่าการครับเวลาใกล้หมดแล้วนะเก็บของเก็บอุปกรณ์กลับบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นอะคือเขาเพิ่งระบายได้ครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งแบบว่าอุ้ยฉันยังทำไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอาการแบบโวยวายทุบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเด็กพอเราเข้าไปดูงานแล้วอ๋อระบายวงกลมยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยเราไปขัดเขาก่อนอะไรเงี้ยตามจริงเราต้องให้เขาจบงานได้นิดนึงก่อนแล้วก็ให้เขาเก็บอุปกรณ์กลับบ้านอะไรเงี้ย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องบิดตารางเขาเนี่ยเราต้องล่วงหน้า <laughs> ล่วงหน้าแบบล่วงหน้ามากๆวันนี้ครูขอ เลื่อนไปอีกครึ่งชั่วโมงระบุเวลาชัดเจนว่าขอสามโมงครึ่งตกลงกันก่อน แล้วปัญหามันก็จะไม่ตามมา
ใจเย็นมากค่ะเป็นครู <laughs> ครูที่แบบสอนพิเศษเงี้ยคือมันต้องใจเย็นมาก
ป้าย ริเวอร์ซิตี้ แบงค็อก
ที่ ที่กูที่กูจับ
มันมี
ที่กูจับไปใจที่สองที่ที่จับ
ภาพเนี้ย
นอกจากสีชอล์กแล้วมีสีอะไร
ที่สองจับ
อ่าดูดีๆเหมือนอะไร
ที่
เดี๋ยวดูโออันนี้แตกต่างจากอันอื่นเลย ลองดูดิว่าเขาใช้เทคนิคอะไร อันนี้มันมีอย่างชิ้นนู้นใช่ไหมที่เป็น cubism เขามีแบบมีเรียบเรียบด้วยมี texture ด้วย แต่อันนี้เป็น texture ทั้งชิ้นงานเลย ภาวะเรื่องของการเข้าสังคม อันเนี้ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เราก็อาจจะต้องปรับโดยการที่ส่วนใหญ่เนี่ยทำงานแยกของใครของมันอยู่ในมุมใครมุมมันเราอาจจะมีแบบกิจกรรมร่วมกันบ้าง เป็นกลุ่มเราพยายามจำลองแบบสร้างสังคมให้เขาทำงานร่วมกันกับคนอื่น เพราะว่าอย่างถ้าทำงานของใครของมันไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเริ่มแบบอ่ะฉันจะทำอันนี้ ฉันก็สามารถทำตามใจฉันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีงานกลุ่มอ่ะคุณครูก็จะสอนว่าเราต้องถามกัน ต้องสื่อสารกัน มันก็ทำให้เขาแบบว่าอ่าเหมือนปรับตัวเข้ากับสังคมได้
เอเอกำลังถ่ายรูปงานศิลปะภายในพิพิธภัณฑ์
ไหนเอมาร่วมวิเคราะห์งานเลย
ตอบ
ดูดิ ดูดิพี่เขาใช้สีอะไรบ้าง
เอาใจ
หลังจากเอเอถ่ายรูปเสร็จ เอเอได้เดินไปหากลุ่มเพื่อนที่กำลังยืนดูผลงานศิลปะอยู่
ผมผมไม่จะจำผมไม่
เนี่ยลองดูดิมี
ตั้งใจ
มีหลาย action เลย
ตรงมันจะจับมาก่อน
อืม
เอาจับผมไม่เจอจับเอาเอาจับ
เอเอและกลุ่มเพื่อนกำลังวิเคราะห์เทคนิคในการใช้วาดภาพ
นี่ตรงนี้ มาดูชิ้นนี้ มีหลาย texture เห็นไหม มีทั้งแบบ อ๋อ ที่เป็น เอ เอ ชอบอันไหน
ผลงานทั้งหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเอมาดูให้ เดี๋ยวให้อังเปาเล่าให้ฟัง เพราะอังเปาเขาสรุปเรื่อง
อันนั้นจับเอาไปจากเมือง
เออ เออ ให้อังเปาสรุปเรื่องให้ฟัง
จริง
หน้าจอสีดำปรากฏขึ้น
เวลาเราพาเด็กพิเศษเนี่ยไปออกงานอะสิ่งแรกที่เราเห็นคือสายตาที่ทุกคนมามองมาที่เราอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือเราไม่สามารถแบบบอกเขาได้ว่าแบบอย่ามองสายตาแบบนี้อย่าแบบอย่าคือเป็น feel แบบว่าเขามองด้วยความแบบสงสารหรืออาจจะมีความเป็นแบบอาจจะไม่ว่าสงสารอะไรค่ะคือแบบสายตามันดูแบบมันมันเศร้ามันแบบคืออย่าแบบอย่าอย่าใช้สายตาแบบนี้กับเด็กได้ไหมมันรู้สึกว่าแบบคือเราเราที่เป็นครูเหมือนเราดูออกว่าแบบเอ้ยเด็กเรามันดูแบบน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่าอย่างคนมองข้างมาจากข้างนอกอย่างเงี้ย อาจจะมองในเรื่องของโอ้ยน่าสงสารจังเลยทำไมแบบเป็นชีวิตอาภัพหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่อยากให้มองเป็นเป็นแบบนี้เพราะว่าอ่าเขาก็คือคนทั่วไปแค่ว่ามันแค่บกพร่องในเรื่องของ ความคิดในเรื่องของกระบวนการในการคิดของเขาแค่นั้นเองส่วนอื่นเขาสามารถที่จะ ทำเหมือนคนในสังคมได้เลยอาจจะทำได้ อ่าไม่ได้ดีเท่า แต่ว่าเขาก็ยังมีสิ่งอื่นที่ทดแทนเขาสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติไม่อยากให้มองด้วยความสงสาร
ตอบจริง เอ ตั้งแต่อวัง
เออในแต่ละวัน
ตัวตัว ตัวตัวไอแบบ ที่ตัวเองตอบ
เออ เจริญเติบโตในแบบที่ตัวเองชอบโอเค ไป
ตอบ
คือเขาอะเหมือนคนปกติทั่วไปเลยบางคนคือแบบว่าความสามารถมากกว่าเราอีกมากกว่าครูอีกคือแบบว่า เราอยากให้คนคนนั้นอะโฟกัสที่ผลงานของเขามากกว่า ใช่ เหมือนเขา เขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคนปกเอ่อปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีความเก่งเขามีความสามารถอะไรเงี้ยให้มองโฟกัสแค่ความสามารถของเขาพออะไร
บางคนในสังคมเนี่ยยังขาดความรู้เรื่องออทิสติกอย่างเยอะเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าภาวะออทิสติกเนี่ยเป็นยังไง บางคนยังแยกไม่ออกว่าระหว่าง คนปัญญาอ่อน คนบ้า กับเด็กพิเศษเนี่ยบางคนเขาแยกไม่ออก พอบางทีเขาเจอเด็กพิเศษเนี่ยมาแบบพูดจาอะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็ตีว่าเป็นคนบ้าไปแล้วเงี้ย อันนี้น่าสงสารอันนี้แบบว่าเป็นสิ่งที่สังคมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย
ข้อความ เราจะแก่แบบไม่เพอร์เฟคพร้อมกัน รู้สึกแย่ก็แค่ตัดทิ้ง
โอเค
ตอบโอเคตอบ
เดินไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลยเออ
ตอบ ตอบ
เอเอเมื่อกี้นี้ที่เป็นใบไม้เอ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 เขียนว่าอะไร จำได้ไหมจำคร่าวๆได้ไหม
ต้องใจ
เออเราเขียนเราเขียนว่ายังไงบ้าง
จะใจจะใจ
เออ
จะจะใจจะใจตอบ
เกิดแก่เจ็บตาย
จะจะใจจะใจตอบ
ในห้อง
อันนี้พี่พี่ใจจะเจอกับ
เอเอกำลังชี้ไปที่ photo booth และชวนเพื่อนๆเข้าไปถ่ายรูปร่วมกัน
อันนี้เป็น moment อะพี่
ก็เป็นกับ
ที่แบบว่า
อาจจะเจอ
บางคนก็มาถ่ายแบบว่าเดี่ยวหรือบางคนก็มา
ทั้งสี่คนเดินเข้าไปใน photo booth
ระดับไปดูดิ
ผมเข้าไปช่วยได้เดี๋ยว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ด้านในโฟโต้บูธค่อนข้างแคบ แทบจะไม่มีที่ยืนเพียงพอสำหรับสี่คน
อ่ะโอเค เดี๋ยวมอง
อ่าเปลี่ยนโคนเป็นคนมิกมิก drop ลง
อ่ะเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
มิกย่อลงย่อลง
ไม่ไกล
ได้ได้ก็เป็น
เอาไป
อ่าไม่ไม่ไม่
ถอยถอยหลังหน่อยเออนี่นี่ดูจอนี้ดูจอดูจอตรงนี้ <laughs> โอเคไหนท่าไหนอีก อีกท่าหนึ่งเอาท่าไหน จับหู โอเคโอเค
เอาตอบ
นะอ่ะห้าสี่สาม สองโอเคไหม
เอาไปตอบ เอาจะดูตอบ
อ่า โอเคไหม <laughs> เห็นทุกคนนะ
นี่จ่ายไอ้ตอบ
<laughs> ในโชว์รูปไหนโชว์ให้กล้องดู อังเปาเออโชว์ให้กล้องดูหน่อย
อั่งเปาโชว์รูปให้กล้องดู ภาพของเม็ดฝนที่หยดลงมาจากหลังคา ป้าย Art Story ออทิสติกไทย
ด้วยความที่ว่าน้อง เอ เอ เนี่ยเขาจะมี เอกลักษณ์ของเขานั่นก็คือการวาดทุกอย่างเป็นคิวบิซึม น้องเนี่ยเขาจะมองไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าเขาจะเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยม เราจะเห็นได้ในผลงานน้องๆเนี่ยว่าทุกอย่างจะกลายเป็นเหลี่ยมๆหมดเลยทุกอย่างเป็นคิวบิซึมแล้วก็จบด้วยการที่ว่าน้องจะชอบตัดเส้นแล้วก็ทำเป็นตาราง
คล้ายๆศิลปินญี่ปุ่นที่เป็น ที่เป็นลายจุดอะ มองทุกอย่างเป็นลายจุดเอเอก็เหมือนกันมองทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยม มองทุกอย่างเป็นลายเส้นไม่ว่าจะวาดอะไรดูแบบ แบบ realistic ยังไงเขาก็จะแปลงให้มันเป็นแบบลายเส้นแบบเฉพาะตัวของเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆมีมีมีเป็นเป็นเส้น
เอเอกำลังวาดรูปกระต่าย
เหมือนเอก
โดยลักษณะของกระต่ายที่เอเอวาดเป็นสี่เหลี่ยม
จริงๆ taste การการใช้สีหรือการวาดภาพเนี่ยแทบจะไม่ต้องสอนเลย เพราะว่าอย่างสีอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนเลือกเองว่าเขาต้องการสีประมาณไหนส่วนใหญ่สีเขาก็จะแบบเป็นสีแบบสดสด สดใส ค่ะก็แต่ว่าอาจจะมีแบบ ถ้าสมมติว่าเขาได้รับ brief จากจากงานลูกค้าจากองค์กรอะไรเงี้ยที่ที่เข้ามาจ้างงานเขาก็อาจจะมีธีมว่าอยากได้ลายเส้น เอ เอ นะแต่ว่าอยากจะขอแบบปรับเปลี่ยนสีให้มันแบบอันนี้เราก็สามารถบอกเขาได้เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้เรื่องอ่ะ เอ เอ ครูขอเติมสีให้มันพาสเทลขึ้นให้มันขาวขึ้นเขาก็จะทำตามตาม brief ได้
เอเอกำลังผสมสีเหลืองและสีน้ำตาลในถาดสีเพื่อวาดรูปเสือ เอเอกำลังวาดหางของเสือ โดยลักษณะรูปของเสือที่เอเอวาดนั้น หัวเป็นสี่เหลี่ยม ขาเป็นสี่เหลี่ยม และลำตัวเป็นสี่เหลี่ยม เอเอเก็บดินสอใส่กล่อง
ไปตรงกับวัดยอม
ทางเราเองเนี่ยก็ร่วมงานกับลูกค้าแบรนด์ชื่อดังมากมายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ทางลูกค้าเองเนี่ยก็จะชอบผลงานน้อง เอ เอ เป็นหลักด้วย เพราะว่าเวลาเราทำงานลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะส่งผลงานน้องๆเข้าไปให้ลูกค้าเลือกว่าชอบลายเส้นแบบไหน ซึ่งหลายคนเนี่ยจะสะดุดตากับผลงานน้อง เอ เอ มากเลยว่ามีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่แพ้ใครครับผม ผลงานน้อง เอ เอ เนี่ยก็จะมีผลงานของบ้านและสวน
งานทวง
ช่วยออกแบบหน้าปกหนังสือให้กับบ้านและสวนครับผม
งานทวงก่อน
ถ้าเกิดเราไปดูเราก็จะเห็นเป็นลายเส้น น้องเอวาดรูปเป็นสวนแล้วก็เป็นบ้านใช่ไหม
ใช่ครับต้องงานทวงต่อ
อ่า อ่าบ้านและสวน
ตั้งแต่ก่อน
ค่ะแล้วก็มีอีกหลายเจ้าเลยที่ ขอซื้อลิขสิทธิ์ภาพ เอ เอ ไปผลิตเป็น artwork ในผลงานผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าการที่ผลงานน้องๆออทิสติกเนี่ยมีคุณค่าอย่างมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเหมือนเป็นเขาเป็นเด็กอะครับ เขาออกมาจากด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง เป็น pure art ที่แบบว่า ไร้เดียงสา naive อ่าแน่นอนว่า อย่างให้ศิลปินที่เป็นผู้ใหญ่อย่างพวกเราคนปกติทำเนี่ยแน่นอนว่า เราอ่ะไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนพวกเขาอยู่แล้ว แน่นอนว่าเราก็มีความคิดอ่าทั้งเทาๆทั้งดีและไม่ดีแต่ไม่เหมือนกับเด็กพวกนี้ที่เขามีความไร้เดียงสาทุกอย่างเป็นเหมือนผ้าผืนสีขาว แน่นอนว่าพอทุกคนได้เห็นน่ะเขาจะผลงานเขาไม่มีการตีกรอบ พอไม่มีกรอบเนี่ยมันจะมีอิสระทางความคิด ทำให้เวลาคนที่เสพงานเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออแบบนึกถึง สมัยเด็กความเป็นบรรยากาศเก่าๆความเป็น retro naive ต่างๆความเป็น nostalgia อ่ามันเป็นเสน่ห์ของเด็กออทิสติกอย่างมากเลยครับผม
ผลงานศิลปะถูกวางพิงรวมกันอยู่ภายในห้อง
เหมือนกับว่าเขาชื่นชมในความสามารถน้องๆจริงๆซะมากกว่า เรื่องความสงสารก็ส่วนหนึ่งก็ใช่ แต่ผมว่าเขาอะมองความเห็นถึงความสามารถของน้องๆจริงๆ ว่าเด็กพวกนี้เขามีความสามารถอยู่นะ เพียงแต่แค่ว่าต้องการให้สังคมเนี่ยเปิดรับ เปิดใจแล้วก็ ให้เขาอะมีส่วนร่วม ได้มีแสดงความสามารถจริงๆให้เราได้เห็น เพราะว่าบางทีแล้วเด็กพวกนี้เขาอาจจะเก่งกว่าคนปกติอย่างพวกเราด้วยซ้ำ
เอเอกำลังลงพู่กันไปบนผืนผ้าใบ ภาพ โคลสอัพ หน้า เอเอ
สิ่งที่เราประทับใจแล้วก็สิ่งที่มันแบบ มันว้าวสำหรับเราในการทำงานก็คือ ความตรงไปตรงมาของของ คนกลุ่มนี้ที่ที่มีกับกับเราอะค่ะเหมือนถ้าเกิดว่า เหมือนเขาชอบอะไรหรือว่าเราเรา เรามีอะไรที่เป็นข้อคำถามกับเขาว่า เขาต้องการอะไรเนี่ยเขาจะพูดตรงๆบอกกับเราตรงๆว่าเขาชอบอันนี้เขาไม่ชอบอันนี้ หรือว่าเขา ทำอะไรแล้วเขาโอเคเขามีความสุข เขาก็จะบอกตรงๆถ้าเขาชอบอะไรก็คือชอบอันนั้นถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ตรงนี้ครับผม
เออสีไม้หรือสีชอล์กดูดีๆเออมัน
ที่ ที่ที่ตอบ
texture คล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่างานส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ สีชอล์กเนาะว่าสีไม้มันต้องระบายบนเนื้ออะไร
ที่ตอบ
เออเนื้อกระดาษนะ
ตอบตอบ
เออ
ตอบตอบ
พอเราได้ทำงานจริงๆ คือมันช่วยเราได้จริงๆ คือมันแบบมันฮีลใจเราได้ มันมันสร้างให้เราแบบเหมือนเราวันหนึ่งเราแบบเราตื่นมาแล้วก็คือ เราอยากที่จะสอนเด็ก อยากที่จะพัฒนาเด็กอะไรเงี้ย มันเหมือนมีเป้าหมายให้เราอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบมีความท้าทายให้เราว่าเราจะสอนคนนี้ได้ไหม เราจะหาเทคนิคอะไรมาทำให้คนนี้แบบ มีแบบมีผลงานที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
คุณครูกำลังถ่ายภาพให้ เอ เอ และกลุ่มเพื่อนๆภายในพื้นที่จัดแสดงงานศิลปะภายในพิพิธภัณฑ์
กลุ่มคนที่ดูแล คนที่มีภาวะออทิสติกอะค่ะก็ก็พยายามจะพัฒนาเรื่องนี้อยู่ก็คือเราให้ความรู้สอนเด็กๆว่าเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าเราต้องทำยังไงอันนี้คือเรามีเป็นเป็นวิชาที่สอนเขาจริงๆว่าอ่ะวิธีการขึ้นรถโดยสารสาธารณะอยู่ในที่สาธารณะขึ้นรถไฟฟ้าเขาควรจะต้องทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไงหรือว่าเจอคนเยอะๆแล้วเขาควรจะ ยังไงบ้างอันนี้เราเราพยายามสอนแล้วก็พัฒนาอยู่ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อันนี้ต้องฝากด้วยกับสำหรับ <laughs> บุคคลแบบทั่วไปว่าอาจจะต้องเข้าใจนิดนึง เพราะว่าคนออทิสติกเขาก็พยายามเหมือนกันในส่วนของเขาค่ะ
ก็ฝากผลงานน้องๆออทิสติกไว้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดรับนะครับ ให้โอกาสน้องๆเด็กพิเศษ ทุกคนเลย อยากให้เห็นถึงความถึงความสามารถของเขานะครับผม ว่าน้องๆเนี่ยทุกคนมีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็น่ารักด้วย แล้วก็สวยงามมากนะครับ
วันนี้จม ต่อไปไว้ จับ ที่ตรง วันกุ๊บสองตรงที่ผู้ที่ที่ออกที่ที่จ่ายจับตรงตรงจับ
อ่าก็ฝาก ให้มาเยี่ยมชมผลงานของผมที่มูลนิธิออทิสติกไทยใช่ไหมครับ
จะ มาเตรียมจะป้องกันตรงตรงที่ผู้ที่ที่ออกที่ที่จ่ายจับตรงตรงจับ
ได้ ขอบคุณครับ
เอเอค่อยๆบรรจงลงพู่กันด้วยสีเหลือง ใส่เสือตัวที่สองจากทั้งหมดสี่ตัวที่เอเอวาดภายในผลงานชิ้นนี้ เอเอเริ่มวาดเสือตัวที่สามหลังจากเสร็จตัวที่สองโดยเริ่มวาดจากขา กล้องถ่าย เอ เอ จากด้านข้าง โดย เอ เอ กำลังลงพู่กันลงบนผืนผ้าใบ พื้นหลังของ เอ เอ เป็นคำว่า Art Story เอ เอ กำลังลงตา ปาก และจมูกตามลำดับ ให้เสือตัวที่สองที่ เอ กำลังวาดอยู่ ภาพ close up มือ เอ เอ ที่กำลังลากพู่กันไปบนผืนผ้าใบ
ผมตอบจับ เกียร์บังดูจับ ต้องตอบเป็นเกียร์บังดู ผมต้องเจอจับ
เอ เอ ผสมสีเหลือง สีขาว และสีน้ำตาล ลงบนถาดสี เอ เอ กำลังเติมสีชมพูให้กับพื้นหลังของรูปภาพ เอเอกำลังเซ็นชื่อของตัวเองลงบนผลงานที่ตัวเองเพิ่งวาดเสร็จ
แก้ตอบ
เอเอยกผลงานขึ้นมาโชว์
แจ้ตอบแจ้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 เอาตอบ
มีอะไรบ้างในรูปบอกให้เล่าให้ฟังหน่อยในนั้นมีอะไรบ้าง
พี่เกลือจับพี่เกลือดีกว่ากับ
มีเสือสี่ตัวครับ
ยิงจะจะ ดูจะจะจับ
เสือทำอะไรนะ
เกือบ ปังเกือบปังงูเกือบพี่กลัวปังงู
เสือวิ่งเหรอ
จะวิ่งวิ่งตอบ จะ
โอเควิ่งก็ได้
วิ่งเอาใจเอาใจใจวิ่งเอาใจเอาใจใจเอาใจจับ
วิ่งออกกำลังกาย
ใจจับ
โอเค
วิ่งเอาใจใจจับ
มีชื่อไหมมีชื่อยังรูปนี้มี
มีชื่อรูปอย่าง
มีชื่อรูปไหมคะ
พี่แอลจับ
ชื่อว่า
เรือวิ่งออกจากใจจับ
ชื่อเสือออกวิ่งออกกำลังกาย
ใจจับ
โอเค อันนี้ผลงานชิ้นเอกเลยป่ะ
อาจจะใจใจจับ
โอเคน่าจะใช่โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ
ตรงสีแดงคืออะไรอะคะพี่เอ
พี่ลงผู้กอง
สีชมพูคืออะไรอะ
มึงกี่ไปจ่าว
สีแบกกราว
สี background
พี่ไปจ่าวจ่าว
เขาวิ่งอยู่ในน้ำทะเลเหรอล้างอยู่ในอะไรอะ วิ่งอยู่ในน้ำแดง
น้ำ
หน้าจอสีดำข้อความ
น้ำแดง แดงจับพี่เรื่องจับ
ขอบคุณ เอเอ ธนภัทร เลิศไกร ลดาอุทาพงศ์สุทธิภากร
พี่แดงจับพี่เรื่องจับ
แซ่เตียว ริเวอร์ซิตี้ แบงคอก
แดงจับแดงจับเรื่องจับ
แดงจากเลือด
ไม่ใช่ได้กับเรือ
อ๋อแดงกับเหลือง
มูลนิธิออทิสติกไทย
ใจจับ
ตรงนี้มีล่ามอยู่สี่คนนะ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ผมตอบ
ขอบคุณครับ
ผมตอบ
โลโก้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
แล้วผม ผม
โลโก้ ThisAble .me.